สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการ generate JSON data โดยการใช้ NodeJS กันนะครับซึ่งวิดีโอนี้ครับผมบอกเลยว่าใครที่ชอบนะครับเรื่องของการเป็น backend developer นะครับห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้ครับจำเป็นมากเลยที่ backend developer ทุกคนเนี่ยควรเรียนรู้นั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าแอปพลิเคชันส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีอ่า static JSON data นะครับซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างแล้วก็ test แอปพลิเคชันของเราได้นะครับโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ production data โดยตรงนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอ่ากำลังจะสร้างเป็น e-commerce application นะครับตรงนี้จำเป็นมากเลยใช่ไหมครับที่เราต้องมีอ่าข้อมูลของรายการของสินค้าใช่ไหมครับอย่างเช่นพวกชื่อรูปภาพแล้วก็ราคาเพื่อทำการ test ในการ display ไปที่ ยู ไอ หรือว่า User Interface นั่นเองนะครับ ก็ในวิดีโอนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูวิธีการ generate ข้อมูลที่เราต้องการใช้ในแอปพลิเคชันของเราเนี่ย โดยการใช้ Faker นั่นเองนะครับ ซึ่ง Faker เนี่ยมันจะเป็น library นะครับ เป็น library ที่เราสามารถใช้ในการ generate ข้อมูลได้ง่ายมากนะครับ โอเค จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเค อันดับแรกนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปติดตั้ง NodeJS นะครับ ลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของทุกคนให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างอ่าโปรเจกต์ของเรากันนะครับ ตรงนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิด Terminal ขึ้นมานะครับ ผมจะ ซี ดี เข้าไปที่ Desktop นะฮะ แล้วผมจะสร้างโฟลเดอร์นะครับ ใช้อ่า command mkdir หรือว่า make directory นะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่าอ่า generate JSON data อ่าตามนี้นะครับทุกคนก็กด enter ไป แล้วผมจะ ซี ดี เข้ามาที่โฟลเดอร์ตัวนี้ฮะ โอเค หลังจากเข้ามาในโฟลเดอร์นี้ครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการอ่าติดตั้งตัว package dot json file นะครับ ก็จะใช้คำสั่ง npm init dash y นะครับ กด enter ไปนะฮะ โอเคนะครับ หลังจากติดตั้ง package dot json file เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็คือเราจะมาติดตั้งอ่า dependency ที่จำเป็นนะครับ ในการที่เราจะสร้างอ่า JSON data generator นะครับก็ตัวแรกเลยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ทุกคนใช้คำสั่ง npm i นะครับ ตัวแรกจะเป็น faker นะครับ ผมจะติดตั้งนะครับ โดยการใช้ at นะฮะ ตามด้วยอ่าเวอร์ชันนะครับ ที่เราต้องการก็คือ ผมจะติดตั้งเป็นเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ โอเค ตัวต่อไปจะเป็น Lodash นะฮะ ตรงนี้จะใช้เป็นเวอร์ชัน สี่จุดสิบเจ็ดจุดสิบเก้า นะครับ ต่อไปจะเป็น Express นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน สี่จุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น NodeMon นะครับ จะเป็นอ่าเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดสี่ นะครับ ตามนี้ฮะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกด enter ได้เลยนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็รอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากติดตั้ง dependency เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิดขึ้นมานะครับ ด้วย วี เอส Code นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็เปิดขึ้นมานะครับ โอเคครับทุกคน จากนั้นนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ไฟล์ package dot json นะครับ ตรงนี้ในส่วนของ scripts นะฮะ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม scripts นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะมีสคริปต์ชื่อว่า start นะครับ ซึ่งสคริปต์ตัวนี้เนี่ยเราจะมีการเรียกใช้ nodemon ตามด้วยให้มันไป watch อ่า file index dot js นะครับ อ่าหน้าที่ของ nodemon ก็คือมันจะทำการ watch หรือว่าตรวจจับการเปลี่ยนแปลงเวลาที่เรามีการเขียนโค้ดนะครับในไฟล์ index dot js นะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่ต้อง refresh อ่าเปิดปิดเซิร์ฟเวอร์อยู่ตลอดนะครับ ก็ nodemon เนี่ยมีประโยชน์มากนะครับอ่าก็กด save ไปนะครับ ทีนี้ให้ทุกคนมาสร้างไฟล์นะครับ ชื่อว่า index dot js นะครับ โอเค ในไฟล์นี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยทำการ import นะครับ หรือว่า require ตัวแรกเลยจะเป็น express นะครับ ผมก็จะ require express มา ตัวที่สองนะครับจะเป็น faker นะครับ ตัวที่สามนะครับก็คือจะเป็น lodash นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น underscore นะครับ โอเค ตามนี้นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็จะมีการสร้างแอปของเรานะครับ เรียกใช้ express นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือผมจะมีการใช้ app get นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นอ่า route ตัวแรกนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราพิมพ์มาตรงอ่าในส่วนของ address bar เนี่ย เข้ามาที่ path อ่า address นะครับ ผมก็จะมีการรับอ่า request แล้วก็ response มา จากนั้นข้างในนี้ฮะผมจะมีการสร้างตัวแปรชื่อว่า count นะครับ อันนี้ก็คือผมเนี่ยจะมีการเก็บนะครับในส่วนของ count จาก request นะครับ ก็คือเราจะเข้าถึง request dot query dot count นะครับ อ่ะ อย่างเช่นผมต้องการอ่าข้อมูล เอ พี ไอ เนี่ยประมาณ สิบ ตัว เวลาผมใส่มาที่อ่าตรง ยู อาร์ แอล เนี่ยใช่ไหมฮะ มันก็จะเข้าไปเอาข้อมูลตรงนี้ แล้วก็มาเก็บไว้ในตัวแปรนะครับ โอเค ทีนี้ฮะผมจะมีการเช็คด้วยว่าถ้าเกิดไม่ได้มีการอ่าใส่ count มาเนี่ยนะครับ ผมจะให้มัน return ตามด้วยส่ง response กลับมานะฮะ ว่าอ่า status สี่ร้อย นะครับ ตามด้วย send นะครับ ข้อความ error message อ่าผมจะเขียนว่าอ่า count query parameter is missing อ่าตามนี้นะครับ โอเค ต่อไปต่อจาก if ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการใส่ count มาใช่ไหมครับ ผมก็จะต้องให้ response เนี่ย ส่งข้อมูลกลับไปครับ ก็คือเราจะมีการใช้ method send ตามด้วยข้างในนี้เนี่ย ผมจะดึง lodash มา แล้วก็เรียกใช้ method times นะครับ อ่ะ ตรงเนี้ยไอตัว times เนี่ยนะครับ มันจะเป็นการอ่า loop นะครับ แล้วก็ return นะฮะ ข้อมูลเป็น array นั่นเองตามนี้ฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับ returns the array of results นะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้ฮะ เราก็จะมีการรับนะครับอ่า parameter มา สอง ตัว นั่นก็คือจะเป็น count ที่เราจะอ่าใส่มานะครับ แล้วก็ผมจะ return นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะมีการสร้างตัวแปรชื่อว่า address นะครับ แล้วก็ผมจะดึง faker แล้วก็ เรียกใช้ address นะครับ ข้างใน address เนี่ย มันก็จะมีพวกอ่า method ที่เราสามารถเรียกใช้ได้ อย่างเช่น เราต้องการเข้าถึง country ต้องการข้อมูลของ city ของ state ของ zip code อะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถเรียกใช้มาได้นะฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็มานะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือผมเนี่ยจะมีการอ่า return นะครับ เป็น object นะฮะ ตามด้วย ผมจะเก็บอ่าข้อมูล country นะครับ ผมก็จะดึงตัวแปร address มา แล้วก็เรียกใช้ method country นั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวก๊อปมาอีกอ่าห้าตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่ สอง นี้ฮะ ก็คือจะเป็น city นะครับ อ่า ผมก็จะเรียกใช้ city ตัวที่ สาม นะครับ ก็จะเป็น state อ่า ก็จะเรียกใช้ state ตามนี้ฮะ ตัวที่ สี่ ครับ อ่า zip code นะครับ ตัวที่ ห้า ครับ latitude นะครับ ตัวที่ หก นะฮะ longitude นะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับทุกคน แล้วสุดท้ายก็คือผมจะมีการอ่าดึงแอปมาแล้วก็เรียกใช้ method listen นะครับ ผมจะให้มัน listen ที่ port อ่าสามพันสามสิบ นะครับ แล้วก็ return นะครับ หลังจากที่เรา start server เนี่ย ผมจะให้มัน console log มานะครับว่า server started on port สามพันสามสิบ นะครับ อ่ะ ตามนี้ครับทุกคน ทีนี้ให้ทุกคนเนี่ยเปิด terminal ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ทุกคนนะครับใช้คำสั่ง npm run start ได้เลยนะครับปึ๊บ โอเคฮะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า nodemon เนี่ยก็จะทำงานนะครับทำการ watch ตัวไฟล์ index dot js ตัวนี้ฮะ เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยจะ run อยู่ที่ port อ่าสามพันสามสิบ ใช่ไหมครับ ก็มาที่เบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์ว่า localhost นะครับ ตามด้วย port สามพันสามสิบ ตามนี้นะครับ colon สามพันสามสิบ นะฮะ กด enter ไปนะครับ อ่ะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าพอผมเข้ามาที่ port เนี่ย มันจะขึ้นว่า cannot get slash เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงเนี้ยเราใช้เป็นอ่า slash address ใช่ไหมครับ ผมก็จะต้องเข้าไปที่ slash address อ่าพอผมเข้ามาเนี่ย ทุกคนจะเจอกับตรงนี้ฮะ error msg count query parameter is missing ตรงนี้ก็คือผมเนี่ยอ่าไม่ได้ใส่ในส่วนของ count มาใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมต้องการข้อมูลใช่ไหมนะครับ ผมก็แค่ใส่นะครับอ่า count นั่นเองนะครับ ก็คือใส่ query ไป เวลาใส่ query เนี่ย เราก็จะใส่อ่า question mark ก่อนตามด้วย count นะครับ เท่ากับ สิบอ่าอย่างเช่นผมต้องการข้อมูล สิบ ตัว ก็กด enter ไป อ่า เห็นไหมฮะ ทุกคนจะเห็นว่าข้อมูลเนี่ย มันจะ generate มาให้เราทันทีเลย ก็คือจะเป็น สิบ ตัว จะเห็นได้ว่าเนี่ย เห็นไหม ที่ผมมีการใช้อ่า method times นะครับ มันจะ return มาเป็น array แล้วก็มี object ข้างในตามนี้เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นข้อมูล country city state zip code latitude longitude ตามนี้ที่เราเนี่ยมีการ return เป็น object เห็นไหมฮะ โอเค ตามนี้นะครับทุกคน อ่า โอเคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราได้ข้อมูลในส่วนของ address แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำการ generate อ่า list ของ random products กันนะครับ อ่า ก็มาที่ V S Code นะครับ ต่อจากตรงนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างนะครับ เป็น route อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้ฮะ เราจะใช้ app dot get นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาที่อ่า slash products นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะมีการรับ request แล้วก็ response มา ทีนี้นะครับ ผมก็จะสร้างตัวแปร count เหมือนเดิมเลยนะครับ รับข้อมูลมาจาก request dot query dot count นะครับ แล้วก็เช็คนะฮะว่า ถ้าเกิดไม่มี count นะครับ ผมก็จะให้มัน return นะฮะ แล้วก็ส่ง response status นะครับ สี่ร้อย ตามด้วยส่งข้อความมานะครับว่า error message count query parameter is missing โอเค ตามนี้ฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการใส่ count มาใช่ไหมครับ ใส่ query มา ผมก็จะให้ response send นะฮะ เราก็จะมีการเรียกใช้นะครับอ่า lodash นะครับ แล้วก็ method times นะครับ รับ count มาตามด้วย return นะครับอ่าผมก็จะสร้างตัวแปรชื่อว่า commerce แล้วกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะเรียกใช้ faker แล้วก็อ่าเข้าถึง commerce นั่นเองนะครับ ทีนี้ฮะก็จะ return object นะครับ ข้างใน object ตัวนี้ผมจะมีการเก็บอะไรบ้าง ตัวแรกจะเป็น product นะครับ ผมก็จะดึงตัวแปร commerce มา แล้วก็เรียกใช้ method product นะครับในการ generate ข้อมูล product มา จากนั้นให้ทุกคนเนี่ย copy มาอีก สอง ตัวนะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็น price นะครับ ก็ตรงนี้จะ generate price นะครับ ตัวที่ สาม ก็จะเป็น color นะครับ ก็จะ generate color นั่นเองนะครับ อ่ะ ตามนี้ฮะ ให้ทุกคนลองกด save นะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้าเว็บนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะ copy อ่า ยู อาร์ แอล ตัวนี้มานะครับ เราจะเปลี่ยนจาก address นะครับ เป็นการเข้าถึงอ่า products ใช่ไหมฮะ แล้วก็ในส่วนของ count นะครับ ผมจะอ่า generate มาสัก สิบ ตัวเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็กด enter ไป อ่า เห็นไหมฮะ ก็จะเห็นว่าเราจะได้ข้อมูลของ products ต่างๆ เนี่ย มา สิบ ตัวตามนี้เห็นไหมฮะ มีคอมพิวเตอร์ราคาตามนี้นะครับ color salmon นะครับ นี่นะครับ globes ราคา color เห็นไหมฮะ โอเคนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเค ส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาทำอ่า route เพิ่มเติมนะครับ ก็คือจะเป็นการ get random image นั่นเองนะครับ อ่า ก็มาที่ วี เอส Code นะครับ ต่อจาก products ตัวนี้ฮะ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการสร้างอ่า app dot get นะครับ ตรงนี้เราจะให้มันไปที่ route อ่า slash images นะฮะ ก็จะรับ request response มานะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าใครขี้เกียจเขียนนะครับ ก็ copy มาได้เลยนะนะครับ โอเค ผมจะ copy เลยแล้วกันนะนะครับ เพื่อประหยัดเวลานะฮะ อ่ะ ตรงนี้ฮะ ในส่วนของการที่เราจะเอารูปภาพมานะครับ ก็เปลี่ยนง่ายๆเลยครับ ผมจะเปลี่ยนตัวแปรเป็น image แล้วก็ใช้ faker image นั่นเองนะครับ ซึ่งในการ return นะฮะ เดี๋ยวเราจะ return แค่ สอง ตัวนะครับ ก็คือผมจะมีอ่า property image แล้วก็ avatar นะครับ ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น image อ่ะผมก็จะเรียกใช้ method image แล้วก็ method avatar นั่นเองนะครับ โอเค ตามนี้ฮะ ก็กด save นะครับทุกคน โอเค แล้วก็กลับมาที่อ่า browser นะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ images นะครับ count เท่ากับ สิบ อ่ะ กด enter ไป อ่า เห็นไหมครับ ก็จะได้อ่าข้อมูลรูปภาพตามนี้ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูซินะครับ เป็นรูปอะไร อ่า นี่นะครับ โอเค ตามนี้นะครับทุกคน ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของอ่า random words นะฮะ ก็ให้ทุกคนเนี่ย copy อ่าจาก images ตัวนี้มาได้เลยนะครับ อ่าผมก็จะเปลี่ยน route ใหม่เป็นอ่า random นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนตัวแปรนะครับเป็น random อ่าใช้ faker random นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เราจะ return ออกไปก็คือจะมี word กับอ่า words นะฮะ โอเค เปลี่ยนตัวแปรเป็น random นะครับ แล้วก็เรียกใช้ word ตามด้วย words ตามนี้นะฮะ อ่ากด save ดูนะครับ มาที่ browser นะฮะ โอเค ผมก็จะเข้ามาที่อ่า random นะครับ ตามด้วย count ก็ สิบ นะครับ กด enter ไป อ่า เห็นไหมฮะ ก็จะมีคำที่ generate มาให้เราตามนี้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมา generate อ่า list ของ random users กันนะครับ โอเค ก็มา copy นะฮะ ตรงนี้ผมก็จะให้มันไปที่อ่า users นะครับ โอเค ถ้าเราเข้ามาที่ path ตรงนี้นะฮะ แล้วผมก็จะเปลี่ยนตัวแปรตรงนี้ครับ เป็น user ใช้ faker user นะครับ โอเค ข้อมูลที่ผมจะ return ไปเนี่ยจะมี สาม ตัวด้วยกันก็คือจะมี first name นะฮะ มี last name แล้วก็ job title นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็จะดึงตัวแปร user มาเปลี่ยนแทนนะครับ แล้วก็เราจะเรียกใช้ method first name last name แล้วก็ job title นั่นเองนะฮะ โอเค กด save นะครับ มาดูที่ browser นะฮะ เข้ามาที่ users นะครับ enter ไป อ่า ตรงนี้มี error ครับ cannot read property first name อ่า ผมน่าจะเขียนอะไรผิดเอ่ย อ๋อ จริงๆ มันจะต้องเป็น faker name นะครับ อันนี้ขออภัยนะฮะ โอเค refresh ใหม่นะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีการ generate นะครับ random users มาให้เราตามนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำการอ่า generate ในส่วนของ random lorem ipsum text กันนะครับ โอเค ก็กลับมาที่ V S Code นะครับ copy โค้ดตรงนี้มานะฮะ ผมก็จะเปลี่ยน route นะครับ เป็น lorem นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ฮะ การ return ข้อมูลก็จะ สาม ตัวเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะเปลี่ยนอ่าตัวแปรครับ เป็น lorem แล้วก็ใช้ faker lorem นะครับ จากนั้นนะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น paragraph นะครับ แล้วก็จะมี sentence นะฮะ สุดท้ายเลยก็คือจะเป็น paragraphs นะฮะ โอเค เปลี่ยนตัวแปรตามนี้ฮะ เรียกใช้ method ตามนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคนกด save ดูนะครับ กลับมาที่เบราว์เซอร์ฮะ ผมก็จะเข้ามาที่อ่า lorem นะครับ enter ไปเห็นไหมฮะ ก็จะได้ข้อความนะครับ random lorem ipsum text ตามนี้เลยนะครับ โอเคทุกคนทีนี้ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือเราจะมาทำการสร้าง random user information กันนะครับ ซึ่งเจ้า Faker Library เนี่ยเขาจะให้ในส่วนของ set นะครับของ helpers อย่างเช่นพวก create card user card create transaction เนี่ยมาให้เราด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะครับให้ทุกคนกลับมาที่ V S Code นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ copy code มา จากนั้นนะครับเราจะให้อ่า route เนี่ยเป็น user card นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะมีการอ่าเรียกใช้นะครับในส่วนของ helper นะครับ ตรงนี้ฮะ ผมจะเปลี่ยนตัวแปรเป็น helpers นะครับ แล้วก็เรียกใช้ faker helpers นะครับ ในการ return ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมจะ return เป็นตัวนี้ครับ ก็คือ user card แล้วก็ดึงตัวแปร helpers มาเรียกใช้นะครับ method user card ตามนี้นั่นเองนะฮะ อ่ะก็ลองกด save ดูนะครับ กลับมาที่อ่า browser ครับ ลองเข้ามาที่อ่า user card นะครับ enter ไปอ่าทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีข้อมูลเป็น user เห็นไหมนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันจะมีแบบหลายตัวมากนะครับ ก็จะมี name username email address street นะครับ city zip code อะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมจะมีครบเลยนะครับ โอเคนะครับ ตามนี้นะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอ่า user card ใช่ไหมครับ ลองมาใช้เป็นตัวต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของ create card นะครับ ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนจาก user card เนี่ยเป็น create card แล้วก็เรียกใช้นะครับ create card ตามนี้นะฮะ อ่ะกด save นะครับ กลับมาที่เบราว์เซอร์ ลองเข้ามาที่ create card enter ไปอ่ะตัว create card เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่า Faker Library ตัวนี้เขาจะให้อ่าข้อมูลต่างๆ มากมายเลยที่ทุกคนเนี่ยสามารถใช้งานได้นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดทุกคนอยากจะรู้ว่าเขาให้ method นะครับคำสั่งอะไรมาบ้างเนี่ย ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูที่ document ของเขาได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนทีนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำในส่วนของ ยู ไอ กันสักนิดนึงนะครับ เผื่อว่าใครขี้เกียจแบบพิมพ์ address มาแบบนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาสร้างเป็นหน้าเว็บอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นหน้า index dot html นี่แหละนะครับ ซึ่งไอ้หน้าเนี้ยเราสามารถที่จะกดคลิกนะครับที่ลิงก์แล้วก็ให้มันมาที่ เอ พี ไอ แต่ละตัวเลยนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้เราได้นะครับ ให้ทุกคนกลับมาที่ V S Code ครับ แล้วก็มาที่ไฟล์ index dot js นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการใช้ตรงนี้ครับ ก็คือ app dot use ผมจะมีการใช้ express dot static แล้วก็ตามด้วย public นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นโฟลเดอร์นะครับ public ที่ผมเนี่ยจะใช้เป็น resource ที่เป็น resource คงที่นะครับ ก็คืออย่างเช่นพวกไฟล์ index ไฟล์ ซี เอส เอส อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ public ตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็มาสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า public แล้วก็ข้างในโฟลเดอร์ตัวนี้ผมจะมีไฟล์ชื่อว่า index dot html ตามนี้นะฮะ โอเค ในไฟล์นี้ครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยสร้างโครงสร้าง เอช ที เอ็ม แอล มานะครับ อ่ะ กด save ก่อนนะฮะ ผมจะเขียนที่ title ว่าอ่าเป็น fake JSON data generator นะครับอ่า generation นะฮะ โอเค จากนั้นผมจะมี เอช หนึ่ง นะครับ เขียนว่า mock JSON data generation นะครับ แล้วผมจะมี main นะฮะ ผมก็จะมี เอช ทู นะครับ จะเขียนว่า following are the available เอ พี ไอ ส์ นะฮะ อ่ะ จากนั้นต่อจาก เอช ทู นะครับ ผมจะมี hr แล้วก็จะมี tag p นะครับ เขียนว่า all of the following เอ พี ไอ ส์ require count query parameter to specify number of records to return นะครับ ก็ตามนี้นะครับ เป็นการเขียนข้อความบอก user ว่า เออ อ่า เอ พี ไอ ตามเนี้ยนะครับ ก็คือมันจะต้องมีการใส่ อ่า count query parameter มาด้วยนะ ในการกำหนดนะครับจำนวนของ อ่า record หรือว่าข้อมูลที่จะถูก return กลับมานะครับ ตามนี้นะฮะ ต่อจาก tag p ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาสร้าง table กัน อ่า ผมจะมี th นะฮะ แล้วก็ผมจะมี th นะฮะ ข้างใน th ผมจะมี tr แล้วก็จะมี th นะ เขียนว่า route นะครับ แล้วก็ตามด้วย อ่า link นะครับ โอเค ต่อจาก th ตัวนี้ครับ ผมก็จะมี tbody นะฮะ ข้างใน tbody เนี่ย เราก็จะมี tr แล้วก็จะมี td นะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็น address ใช่ไหมฮะ ตามด้วย อ่า link นะครับ ก็จะเป็น tag a นะครับ ผมจะให้มัน อ่า link ไปที่ slash address แล้วก็ตามด้วย query ใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็น count เท่ากับ สิบ นะฮะ ผมก็จะกำหนด target นะครับ เป็น blank ก็คือให้มันเปิดที่ อ่า แท็บใหม่นะครับ อ่า ก็จะเขียนว่า link ตามนี้นะฮะ โอเค จากนั้นก็ให้ทุกคนเนี่ย ก๊อปมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เดี๋ยวก๊อปมาตามนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลยนะฮะ ตัวที่สองเนี่ยจะเป็น products นะฮะ อ่า ก็จะเป็น products ตัวที่สามนะครับ จะเป็น อ่า images เปลี่ยนเป็น images นะครับ ตัวที่สี่จะเป็น random นะครับ ตัวที่ห้านะฮะ จะเป็น users ตัวที่หกนะครับ ก็คือจะเป็น lorem นะครับ อ่า ตัวที่เจ็ดนะครับ จะเป็น อ่า user card แล้วก็ตัวสุดท้ายครับจะเป็น create cart นะครับ โอเค ตามนี้ครับทุกคนก็กด save ไปนะฮะ ทีนี้ก็ลองมาที่เบราว์เซอร์นะครับ จากนั้นผมจะเข้ามาที่อ่า ยู อาร์ แอล ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ localhost port สามพันสามสิบ นะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่าก็ตามนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะคลิกลิงก์แต่ละตัวได้ ปึ๊บ ก็จะมาที่หน้านี้ เห็นไหมฮะ อ่า โอเค ก็จะเป็น ยู ไอ ง่ายๆนะครับ ใครที่จะเอาไปตกแต่ง อ่า ใส่ ซี เอส เอส เพิ่มเติมแล้วก็ว่ากันไปนะครับ ตามนี้ฮะ โอเค ทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้ครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับที่กำลังอยากศึกษาเรื่องของการสร้าง เอ พี ไอ นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการ generate JSON data นะครับ เป็น fake JSON data ขึ้นมานะครับ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะใช้ทดสอบให้กับแอปพลิเคชันของทุกคนได้นะครับ ก็สร้างเองใช้เองแบบนี้เลยนะครับผม โอเค หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผม แล้วเจอกันครับ